สวัสดีครับทุกคน เรากำลังอยู่ในชุดคลิปที่เราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษ หรือว่า Good Doctor เวอร์ชันไทยนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครหลักของเราก็คือหมอโฌนนะครับผู้ซึ่งเป็นออทิสติกแบบ High Functioning หรือว่า กลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยหรือ Mild Autism นั่นเองนะครับก็เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าอะไรนะที่ทำให้หมอโฌนเกิดพฤติกรรมแบบนี้เขามี mindset อย่างไรเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้อะไรแบบนี้ หรือว่ารากของพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันมาจากอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันเนาะโดยที่คลิปนี้นะครับก็คือจะมีชื่อตอนว่าหมอโฌนนั้นไม่ค่อยมีเพื่อนวัยเดียวกัน ก็คือง่ายๆเลยก็คือเราจะเห็นว่าในซีรีส์บางตอนเนี่ยหมอโฌนนั้นน่ะจะเข้ากับเด็กได้ดีกว่าผู้ใหญ่ด้วยกัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมเรื่องราวเรื่องเล่ากันเลยดีกว่าครับ ผมขออนุญาตบรรยายตามภาพให้ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับว่าหมอโฌนนั้นเนี่ยในหลายๆตอนเนี่ยชอบเล่นกับเด็กเข้าไปคลุกคลีกับเด็ก อาจจะถึงขั้นเล่นของเล่นกับเด็กหรือว่าเล่นตุ๊กตากับเด็กโดยที่หมอโฌนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าชอบเล่นกับเด็กจนกระทั่งเหมือนกับเป็นเพื่อนกับเด็กแล้วเด็กเนี่ยก็ชอบเล่นกับหมอโฌนด้วยเนาะแล้วหมอโฌนเนี่ยก็ดูเป็นคนที่เข้าใจเด็กเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเพราะว่าโดยปกติเนี่ยหากเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความรักเด็กเนาะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นนักวิชาชีพเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเขาก็จะมีเส้นแบ่งกันนะครับว่า เขานั้นเป็นผู้ใหญ่นะอันนี้คือเด็กนะอันนี้คือผู้ใหญ่นะอะไรแบบนี้แต่หมอโฌนเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าโตแต่ตัวครับก็คือแทบจะเป็นหนึ่งเดียวกับเด็กหรือว่าแทบจะมีเพื่อนเป็นเด็กไปเลยนะครับนะแล้วก็ดูแกจะเข้าใจเด็กหรือว่า เหมือนกับรู้สึกอะไรแบบเดียวกับเด็กด้วยอะไรแบบนี้คำถามคือทำไมหมอโฌนถึงเป็นเช่นนั้น ที่หมอโฌนมีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้คำตอบง่ายๆเลยครับก็คือเพราะทักษะสังคมของหมอโฌนนั้นไม่เป็นไปตามวัยนั่นเองเนาะคืออย่างนี้ครับทุกคนเราเรียกว่าทักษะสังคมของหมอโฌนอาจจะดีเลย์ล่าช้ากว่าวัยนะคือหมอโฌนเนี่ยอาจจะโตนะครับเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ โดยธรรมชาติของกลุ่ม High Functioning Autism เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้กันหลายคนนะก็คือไม่ค่อยมีเพื่อนตามวัยพอโตเข้าสู่วัยรุ่นหรือว่าเริ่มจะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีเพื่อนกับเด็ก หรือว่าเข้ากับเด็กได้ง่ายกว่าเพราะด้วยความที่ว่าทักษะสังคมของเด็กนั้นมันง่ายกว่าทักษะสังคมของผู้ใหญ่วัยเดียวกันนะเพราะว่าอย่าลืมว่าพัฒนาการด้านสังคมของเขามันดีเลย์นะคืออย่างนี้ครับคือผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ว่าพัฒนาการของมนุษย์เราเนี่ยมีทั้งหมด4ด้านด้วยกันก็คือด้านร่างกายด้านสังคมด้านอารมณ์และด้านสติปัญญาทีนี้พัฒนาการด้านอื่นๆเนี่ยของออทิสติกเนี่ยอาจจะสมวัยตามปกติหรือว่าอาจจะตามวัยปกติเช่นพัฒนาการด้านร่างกายก็จะตามปกติหมอโฌนเนี่ยก็โตตามปกติครับเขาอายุ20กว่าเขาก็คือ ด้านร่างกายเขาก็คือเท่ากับคนอายุ 20 กว่าตามปกติ แต่พัฒนาการด้านสังคมของเขาเนี่ยไม่เป็นไปตามนั้นครับไม่เป็นไปตามวัย พัฒนาการด้านสังคมของเขาเนี่ย delay ล่าช้ากว่าวัยครับ บางครั้งพัฒนาการสังคมบางด้านของหมอโฌนอาจจะเทียบเท่ากับเด็กอายุ 10 ขวบ เขาก็เลยสามารถ connect กับเด็กอายุ 10 ขวบได้ เหมือนกับเป็นเพื่อนกันได้มากกว่าอะไรแบบนี้ คือถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็คือผู้ใหญ่ที่รักเด็กเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ที่เล่นกับเด็กอาจจะเป็นพ่อแม่เล่นกับเด็ก หรือเป็นคุณครูที่ดูแลเด็ก เขาก็ยังมีเส้นแบ่งเนาะยังมีเส้นแบ่งเพราะด้วยความที่ว่าเขาคือครู เขาคือพ่อแม่ เขาคือผู้ใหญ่นี่คือเด็กมันจะมีความเป็นเส้นแบ่งเกิดขึ้น เพราะว่ามันคนละวัยกัน แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นกลุ่มนี้ ด้วยความที่ว่า พัฒนาการด้านสังคมเขา delay เทียบเท่าอายุ ก็คืออายุจริงหมอโฌนอาจจะ 20 แต่พัฒนาการด้านสังคมบางด้านเท่ากับเด็ก 10 ขวบ มันก็เลยทำให้ connect กับเด็ก 10 ขวบได้ เพราะด้วยความที่ว่ามันด้านแบบเขาเรียกพัฒนาการมันเท่ากันอ่ะมันเท่ากันพอดีอ่ะอะไรแบบนี้ครับมันก็เลย connect กันได้ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนไปเลย ก็เลยทำให้หมอโฌนเนี่ยเป็นเหมือนกับเพื่อนกับเด็กไปเลยอะไรแบบนี้ความรู้สึกก็คือเป็นเหมือนเพื่อนกันไปเลยอะไรแบบนี้มากกว่าครับมากกว่าที่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ดูแลเด็กอะไรแบบนี้เนาะ ก็อธิบายให้เข้าใจกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยที่สามารถเป็นกันได้หลายๆคนนะครับนะก็วิธีแก้ไขก็ต้องพัฒนาทักษะสังคมให้ตามวัยมากขึ้นเนาะนั่นก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ยเข้าสังคมกับ คนวัยเดียวกันได้ง่ายมากขึ้นครับนะทีนี้เนี่ย เราจะพูดอีกอย่างนึงก็คือเราอย่าลืมไปว่าความเป็นจริงแล้ว ทักษะสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากตามวัยเมื่อโตขึ้นจะยิ่งยากมากขึ้นทักษะสังคมของเด็กอนุบาลทักษะสังคมของเด็กประถมศึกษาก็จะง่ายกว่าทักษะสังคมของเด็กมัธยมศึกษา หรือว่าทักษะสังคมของผู้ใหญ่ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ตัวหมอโฌนเนี่ยถึงแม้ตัวจะโตเป็นผู้ใหญ่แต่พัฒนาการด้านสังคมของเขาบกพร่องดบกว่าวัยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไปเอาทักษะสังคมหรือใช้ทักษะสังคมที่เข้าใจได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่เนี่ยเป็นทักษะสังคมที่ซับซ้อนเขาก็เลยเลือกที่จะไป connect กับทักษะสังคมของเด็กที่มัน ง่ายกว่านั่นเอง ประมาณนี้ครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้มันตามเหมือนกับว่าทักษะสังคมเขาตามวัยนั่นเองอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ว่าออทิสติกก็จะมีข้อบกพร่องในเรื่องของปัญหาเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นเรื่องของการสื่อสารทางสังคมแล้วก็เรื่องของปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและทักษะสังคมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะสังคมของออทิสติกจะ delay เกือบทุกคนแต่ delay มาก delay น้อยอันนี้แล้วแต่คนครับนะก็คือออทิสติกเนี่ยมันร้อยคนร้อยแบบเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็จะ delay ไม่เท่ากันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนอีกทีครับ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าแบบนี้แล้วเนี่ยกลุ่มอาการออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยหรือว่ากลุ่มอาการกลุ่มเดียวกับหมอโฌนเนี่ยจะเป็นคนที่รักเด็กชอบเด็กใช่ไหมในเมื่อทักษะสังคมเขา delay ล่าช้ากว่าวัยและเขา connect กับเด็กได้ง่ายกว่าแบบนี้แปลว่าเขาอาจจะเป็นคนที่รักเด็กใช่ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่จำเป็นครับนะรักเด็กหรือไม่รักเด็กเนี่ยเป็น personality หรือว่าเป็นบุคลิกภาพนิสัยส่วนตัวของคนมากกว่ามันก็เหมือนกับพวกเราทุกคนนะครับเหมือนคนทั่วไปทุกคนที่บางคนก็ชอบเด็กบางคนก็ไม่ชอบเด็กบางคนก็รักเด็กบางคนก็ไม่รักเด็กเนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับนะเป็นนิสัยส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มออทิสติกที่โตแล้วเนี่ย ในบางคนเนี่ยเขาก็แค่ connect กับเด็กได้ง่ายกว่า เหมือนกับโตแต่ตัว ยังมีนิสัยแบบเด็ก ๆ ติดอยู่ แต่ว่าถามว่าเขารักเด็กไหมอันเนี้ยขึ้นอยู่กับคนแล้วนะครับเป็นนิสัยของแต่ละคนมากกว่า เป็นนิสัยของออทิสติกแต่ละคนมากกว่าว่าจะเป็นคนที่รักเด็กหรือชอบเด็กไหมเนาะก็เหมือนกับคนทั่วไปที่บางคนก็ชอบเด็กไม่ชอบเด็กครับเพราะฉะนั้น ออทิสติกเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะมีพัฒนาการที่ล่าช้าด้านสังคมแล้ว จะเข้ากับเด็กได้ดีกว่า แล้วจะต้องรักเด็กเสมอไปไม่จำเป็นนะครับ ขึ้นอยู่กับคนมากกว่าครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าทำไมหมอโฌนนั้นถึงชอบเล่นกับเด็ก ไม่ค่อยมีเพื่อนตามวัย ดูแล้วเข้าใจเด็กมากกว่าเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่วัยเดียวกัน ก็คลิปนี้หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจจุดนี้มากยิ่งขึ้นครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ